หน่อยครับ
ครับผมนิวอัครวินนะครับรับบทเป็นมหาสมุทรครับผม
character มันประมาณไหนทำไมถึงอ่านบทแล้วถึงแบบมาเล่นเรื่องนี้ได้
คือผมรู้สึกว่า character ตัวละครเนี่ยมันค่อนข้างจะย้อนแย้งกับตัวจริงของผม เพราะว่าตัวละครในเรื่องคือใจร้อนมากแล้วก็มีความเอาแต่ใจสูง
อืม อืม
ก็เลยอยากลองอะไรที่มันใหม่ๆดูครับผม
อืม อืมอืมดูจาก teaser แล้วแบบเป็นคนแบบ
เกรี้ยวกราดเนาะเกรี้ยวกราดเอาแต่ใจด้วยความที่เป็นลูกรักคุณพ่อด้วยคุณพ่อแบบ
คล้ายๆแบบนี่มากเออ อา
คือเราอยากได้อะไรคุณพ่อหาให้เราได้ตลอด
อืมอืม
ทุกอย่างครับผม
อืมอืมอืมเล่นเรื่องนี้ต้องมีทำการบ้านยังไงบ้างหรือว่าแบบหนักใจอะไรตรงไหน
คือช่วงแรกที่ได้รับบทมาไป read through กับพี่ๆเขาอะนะก็ กดดันครับแล้วก็หนักใจตรงที่ว่าเออเราต้องเข้าซีนกับพี่ๆผู้ใหญ่เยอะเราแบบ
อืม อืม
เราก็จะมีความเกรง
อืม
ว่าแบบเอ้ยเขาเล่นมาเบอร์นี้เราต้องกลับไปประมาณไหนอย่างเงี้ยแต่พอได้ร่วมงานจริงๆแล้วอะพี่ๆทุกคนให้เรารู้สึกว่า
ครับ
relax มากแล้วก็งานก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับ
อา พอมาลงกองแล้วมันก็จะแบบไหลลื่นไปด้วยตัวมันเองอา
ใช่ใช่เพราะพี่ๆทุกคนน่ารักมาก
อาๆอะแอบถามนิดหนึ่งอย่างเราเคยเล่น
ครับ
BL มาก่อนแล้วพอมาเล่นละครแบบเนี้ยมันต่างกันไหมสำหรับตัว
มัน ต่างกันเยอะเลยอะผมรู้สึกว่ามันต่างกันเยอะมากเพราะว่า เรื่องเนี้ยมันเป็น Family Drama เนอะแล้วมันแบบ ตัวละครมันเครียดอ่ะ
อืม
เข้าซีนเกือบทุกซีนมันจะมีความเครียดในตัวมันอยู่
อืม
แต่เรื่องที่เคยเล่นมาคือมันไม่ได้เครียดอะไรขนาดนั้นมันอาจจะมีบ้างแต่มันไม่เท่านี้อย่างเงี้ยครับใช่แล้วเรื่องนี้ก็ใช้แบบ
อืม
ใช้ inner ข้างในเยอะ
อืม
เยอะมากครับ
BL เรามีแบบเลิฟซง love scene เยอะเรื่องนี้ล่ะ
เรื่องนี้
อืม
พูดได้เลยนะไม่ค่อยจริงๆไม่ค่อยมีนะไม่ค่อยมีเลยจะเป็นแบบ
อืม อาๆๆๆ
เชือดเฉือนฟาดฟันด้วยคำพูดต่อสู้อย่างเงี้ยมีครับผม
อ๋อ อาๆๆๆมันจะไปหนักใจตรงนั้นมากกว่า
ใช่จะไปหนักใจตรงนั้นมากกว่าเหนื่อยด้วย
อาแล้วเล่นกับนักแสดงรุ่นใหญ่คนไหนที่แบบเฮ้ย พอเข้าซีนวันแรกแล้วแบบเฮ้ยนี่เขาแบบเคยเราเคยดูผลงานเขาแล้ววันนี้เขามานี่
ทุกคนเคยดูทุกคนจริงๆแล้วก็ แต่ถามว่าคนไหนเพราะว่าผมจะตอบว่าพี่อ่ำเพราะว่าเราเป็นลูกเขาแล้วเราได้เข้าซีนกับพี่อ่ำเนี่ยเยอะที่สุดพี่แป้งอย่างเงี้ยครับคือพี่อ่ำกับพี่แป้งก็คือแบบ
อา อา อือๆ
เก่งเก่งจริงๆแล้วก็แบบ
อืม
แสดงออกมาได้แบบ มันเข้าถึงเราอะ
พอหน้ากล้องเสร็จปุ๊บ
คือนอกซีนเนี่ยเป็นอีกคนหนึ่ง
อาๆๆอา
โดยเฉพาะพี่อ่ำคือเป็นคนตลกมากเรียกเสียงหัวเราะผมได้ตลอดแต่พอเข้าซีนปุ๊บเขาเหมือนเขาสับสวิตช์ปุ๊บ
อืมๆ ครับ อืม
เข้าบทไปเลยจนบางทีผมยังตามไม่ทันเลยบางทีแบบเออแบบโอ้ไปแล้วเร็วมาก
อาๆๆๆอาๆๆๆแสดงว่าเรื่องนี้เราต้องใช้วิทยายุทธพอสมควร
ใช่ครับแล้วก็แต่ผมรู้สึกว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ดีมากแบบเหมือนเราไปเรียนวิชา
อืม อืม อืม
อาจจะค่อยๆซึมซับไปแต่แบบได้แค่ได้เห็นได้ดูเขาเล่นกันผมว่ามันก็คุ้มมากๆแล้วครับ
อืม มีถอดทรงถอดเสื้อฟิตหุ่นไหมเตรียมไหมมีไหม
มีซีนหนึ่งนะมีแต่ว่าส่วนใหญ่ก็แบบช่วงนี้ก็แบบเข้าฟิตเนสอะไรบ่อย
อาๆแสดงว่าจะต้องมีร่างทองแน่
อยู่ครับ อยากจะมีอยู่ร่างทองแต่ว่าต้องทำกันต่อไปก่อนครับผม
อา อืม ถามสุดท้ายเล่นเรื่องนี้แล้วเราได้อะไรบ้างอืม
โอ้ได้หลายอย่างเลยได้ทั้งแบบ
ครับ
ได้ความรู้ประสบการณ์
อืม
connection ต่างๆที่ไม่ว่าจะเป็นรุ่นน้อง
ครับ
รุ่นเดียวกันหรือว่าจะเป็นรุ่นพี่รุ่นใหญ่ไปเลยแบบผมรู้สึกว่าแบบมันเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆครับแล้วก็
ครับ
ผมคอยพูดกับพี่ๆเสมอแบบ พี่อย่างพี่แหม่มผมก็เคยพูดว่าผมรู้สึกแบบเป็นเกียรติมากเลยที่แบบว่าได้มาร่วมงานได้มาแบบ
อา อา อา
ได้มาเข้าบทนั่งพูดต่อหน้ากันแบบผมรู้สึกว่าแค่นี้ผมก็รู้สึกประทับใจแล้วอะครับ
ใช่ไหม อืมๆอะแล้วคิดว่าคนดูจะได้อะไรจากเรื่องนี้
ผมคิดว่าคนดูน่าจะได้ข้อคิดเยอะ
ครับ
ได้ดูแบบ สิ่งที่มันสะท้อนสังคมผมคิดว่าบางซีนบางฉากอ่ะมันเกิดขึ้นในสังคมเราจริงๆ
ครับ ครับ
ใช่ครับคนก็จะเรียนรู้ว่าเออมันมีอย่างนี้จริงๆนะแล้วมันควรจะต้องปฏิบัติตัวยังไงอะไรเงี้ยครับ
อืมอะให้ฝากตัวละครในนี้หน่อยครับละครเรื่องนี้ครับ
ครับก็ฝากตัวละครมหาสมุทรด้วยนะครับเพราะว่าผมก็ตั้งใจทำงานมากๆนะครับแล้วก็ช่วย cheer up มหาสมุทรกันด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็ฝากละครทายาทหมายเลข1ด้วยนะครับทุกวันพุธพฤหัส 20:30 นนะครับเริ่มวันที่20นี้นะครับ
ครับ
หรือว่าใครดูทางออนไลน์ได้นะครับที่แอป oneD ที่เดียวครับ
อา